พัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟินีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตโอ้ยแม่ผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทครับขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหเป็นนักชกที่ออกหมัดฟันศอกได้น่ากลัวทั้งคู่ครับอ่ะกรรมการจิรศิลป์ศิลารัศกุลชี้ขาดด้านบนครับปีชาสาวิกันนรินทร์พองหิรันธงชัยกิจดำรงวินิจกุลให้คะแนนแต่ไม่รู้ครับว่าคู่นี้จะได้ให้คะแนนหรือเปล่าครับออกอาวุธกันแบบนี้ยกสองครับ
โอ้ยโอ้ยรางวัลว่า คนแพ้หัวใจไม่แพ้จากคาทัศน์ ว่าอาจจะออกคู่นี้หรือเปล่าครับดูครับ โอ้โห นี่ครับซ้ายซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา แม่คู่แฝดเทวดาครับ โอ้โหดู นี่แหละครับเคยเจอกันมาแล้วภาคหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับง้างกำปั้นหล่อด้วยกันทั้งคู่เลยโอ้โหดูครับ คนหนึ่งก็แค้นครับมาฝ่ายน้ำเงินแค้นส่วนแดงก็อยากจะย้ำแค้นนะคุณน็อตนะ
โอ้ยลงเลยครับตัดลำตัวครับ ฮุกซ้ายครับ โอ้โหเราไม่ค่อยเคยเห็น เพชรนำโชคโดนน็อกนะครับฮุกซ้ายตัดลำตัวหมัดเดียวครับ
โอ้ นี่ครับ โอ้โห ว่านี่ครับ อยู่เลยครับ โอ้โหนี่ครับ มาอาจารย์จิรศิลป์ชูมือให้เดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดไปครับโอ้โหถอนแค้นนะครับในยกที่สอง สุดๆจริงๆครับโอ้โห มาเดี๋ยวดูภาคสามจะมาเมื่อไหร่นี่คุณพ่อครับคุณวิเชียรขุนประดิษฐ์ครับ โอ้โหลูกชายนี่เป็นนักชกดังทั้งนั้นเลยครับ โอ้นี่ครับเนี่ยครับจิ้มบนก่อนจิ้มบนก่อนครับบวกแลกกันแบบนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ยนี่ครับ มาเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างครับ นี่ครับโอ้โห ชายโครงครับชายโครง นี่ครับโอ้โหตัดซ้ายอยู่เลยครับ โอ้โหนี่ครับ อือหือ โอ้โหเป็นอันว่าเดชเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าชนะน็อกเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนไปในยกที่สองครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับอ่ะพักกันก่อนคู่เดียวครับ